เอา ไอ้โก เดี๋ยว มึงมานอนที่นี่ทำไมเนี่ยฮะ
นี่ยังไม่ทันแก่เลยความจำสั้นแล้วเหรอฮะ ก็นัดกันไว้ไงว่าจะมาเรียนอาร์ตไดที่เนี่ย
Good morning my friend
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งขูดบอลนี่ไม่เป็นมึงฟังเสียงเพื่อนมึงก่อน
ให้กูฟังนะทำไมไม่พูด
กูไม่ได้หมายถึงฝั่งกู
มึงหมายถึงใครล่ะ ฟัง
กูหมายถึงไอ้เนี่ย
ผีหรือเปล่าวะ
อย่าพูดผีให้พูดว่าสุกี้น้ำ
โอ้โหนี่ไง กูบอกพวกมึงแล้วว่าเมื่อคืนเนี่ยเอาแค่แบบพอกึ่มๆพอนี่ล่อซะกูมาทำงานสาย
อะไร
กูจะให้มึงฟังเสียงนี่แหละ
เสียงอะไรวะ มันอยู่ข้างหลังกูใช่ไหม
ใช่ พี่ต่อ มึงหันไปดูสิว่ามันเป็นสุกี้น้ำหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ใครวะ
พี่ต่อ มึงช่วยดูสิคนหรือผีวะ
สุกี้น้ำสุกี้น้ำสุกี้น้ำ
สุกี้น้ำหรือเปล่า
เฮ้ย
คนวะ
ฮะ กูก็ตกใจนึกว่าผีคนเหรอวะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยมานอนในนี้เฮ้ย เฮ้ย เอา ไอ้โก เดี๋ยว มึงมานอนที่นี่ทำไมเนี่ยฮะ
นี่ยังไม่ทันแก่เลยความจำสั้นแล้วเหรอฮะ ก็นัดกันไว้ไงว่าจะมาเรียนอาร์ตไดที่เนี่ย ก็เลยต้องมานอนที่เนี่ยแหละ
แล้วมึงทำไมไม่ไปหากูที่ห้อง
กูเคาะเท่าไหร่อ่ะมึงก็ไม่ตื่นไงกูก็เลยต้องมานอนที่นี่ไงครับ
นี่หลานมึงจริงป่าวะเนี่ย
อะไร
อะไร
พี่ดูให้หน่อยดิ มีขี้ตาป่ะ
ตามึงไม่มีขี้ตาหรอกแต่ปากมึงเหมือนอมขี้หมามาเลย
ห้องไหนเนาะ
อ้าว
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
โน่น โอ้ยตายแล้วรักษาภาพลักษณ์
โทษครับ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  โอ้ย
อ๋อเรื่องจะมาฝึกงานอะไรกับพี่เหรอ
ใช่ไง มันบอกว่าอยากเป็นอาร์ตไดเหมือนกูเพราะดูเท่ดี
โอ้
แต่กูก็ไม่รู้มันจะทำจริงหรือเปล่าความอดทนมันสั้น
เฮ้ยก็เหมาะสมกันดีนะหลานความอดทนสั้นส่วนน้าเนี่ยปิกาจูสั้น
จ้าเพราะก้านยาวมาคุยกับกูตรงนี้
โอ้ยมือกูอยู่นี่
อ๋อไม่น่านิ้วเหลวจัง
โอ้ไอ้บ้ามีนิ้วเดียวไม่สังเกตเหรอ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด